สวัสดีครับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ วันนี้ก็พามาชมรถไถรุ่น L5018 นะครับ รถยอดนิยมเลยนะครับ ขนาด 50 แรงคันนี้เป็นรถไร่นะครับ พื้นฐานรถสภาพเดิมๆนะครับ ท่อนคลัตช์เดิมยังไม่เคยตัดนะครับ ขาหน้าสีเดิม สีล้อหน้ามีเปลี่ยนนะครับตามอายุการใช้งานเลยนะครับ ยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับยางหลังเป็นยางเดิมติดรถนะครับเบาะเดิม ซุ้มล้อซ้ายขวาสีเดิมนะครับ รถมาก็เครื่องเกียร์ระบบการทำงานปกตินะครับ ก็จะมีเก็บ ภายนอกนิดหน่อยนะครับด้านท้ายสีเดิมนะครับ สีล้อหลังยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับฝาบนยังไม่เคยเปิด นะครับเดิมๆกาวเดิม นี่ mark ตรงหัวน็อตยังอยู่นะครับ mark โรงงาน ยางหลังก็ยังสภาพดีนะครับยางดันลอป ติดรถมานะครับ สีเดิมทั้งหมดนะครับก้าน เบรก คันเร่งอะไรต่างๆนี่คือเดิมๆนะครับเครื่องเดิม mark โรงงานยังอยู่นะครับ แป๊บไฮดรอลิกก็ยังสวยนะครับไม่มีบิดเบี้ยว คันนี้มีอุปกรณ์2ชิ้นนะครับใบดันหน้าแล้วก็ ผานพรวนช้าง ราคา 489,000 บาท เครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายนะครับ เครื่องปกติ ระบบเกียร์ shuttle 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลัง ทำงานปกติทุกเกียร์นะครับท้ายปกติ น้ำหนักพวงมาลัยซ้ายขวาปกตินะครับ ไม่หนัก คลัตช์เบรกก็ปกตินะครับ ราคานี้ก็พร้อม เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็ระบบกรองทั้งหมดนะครับ ก็พยายามดูแลให้ดีที่สุดนะครับเท่าที่ทำได้ นะครับ ผมก็ขายรถตามสภาพแต่ก็พยายามดูแลให้นะครับ ลูกค้าอยู่ไกลนะครับไม่สะดวกมาดูอยากจะให้ถ่ายวิดีโอตรงไหนเพิ่มเติม ไลน์มาเลยนะครับ ตามเบอร์ คราวนี้ถ้าเกิดลูกค้าอยู่ไกลนะครับเดี๋ยว ส่งฟรียิงตรงไปเลยครับ500 กิโลเมตรนะครับ360 องศาลูกค้าอยู่ที่ไหนส่งฟรีนะครับราคานี้ 489,000 บาทพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวเช็คสภาพให้ปรับสภาพให้นะครับ เบอร์โทร 063-453-9224 หรือ 099-494-5351 ขอบคุณครับ